ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กค่ะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเปามันขี้เกียจจะตายค่ะวันๆก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลยเดินอยู่แถวสถานีรถไฟตลอดเลย แต่ว่า หลังๆมาพอจบแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอมันละค่ะ แยกย้ายกันไปทำงานแต่ก็เห็นเขาว่านะคะว่าเปาก็ยังอยู่ที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ
ตอนเด็กก็เห็นมันชอบมานั่งอยู่แถวเนี้ย นั่งรอแม่มัน เห็นมันอยู่ทุกวัน โตมาก็ยังชอบมานั่งอยู่ นั่งดูรถไฟอยู่อย่างนั้นน่ะ สงสัยมันจะชอบของมัน
ทุกคราวที่พบกัน เรื่องราวตอนนั้น มันกลับมาซ้ำ
เวลามีใครขนของหนักๆมา มันก็ชอบไปช่วยเขา ขนเป็นประจำ ชาวบ้านแถวเนี้ยเอ็นดูมันทั้งนั้น
ทุกคราวที่พูดกัน เสียงเธอนำฉัน ไปสู่วันนั้น วัน ที่ฉันเคยมีความหมาย ขอเธอทุกทางที่เหมือนเดิม
นายสถานีเห็นเป็นคนขยัน ก็เลยรับไว้มาเป็นลูกจ้างช่วยงานแถวเนี้ย เผื่อมันจะช่วยทำมาหากินเพื่อครอบครัวมันได้บ้าง ไอ้เปาเปลี่ยนเวร
ทุกคราวที่พบกัน เรื่องราวตอนนั้น มันกลับมาซ้ำ ตอน